รักษากายรักษาใจให้อยู่ในแดนบวก อดทนรอของดีของคุณให้ได้ ถ้าคุณตั้งมั่นมีเป้าหมายชัดเจน ภาพในหัวชัดเจน คนที่คุณต้องการเป็นแบบไหน คุณออกแบบมาชัดเจน จงเชื่อใจตัวเอง เชื่อใจจักรวาล ถึงเวลาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น คุณจะได้พบคู่ของคุณ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง อย่าเอาอดีตที่เคยผิดพลาดที่เคยผิดหวังมาทำร้าย จงแน่วแน่ในสิ่งที่ตัวเองทำณปัจจุบัน จงมีความสุขกับตัวเองให้ได้ ระหว่างทางที่รอใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคู่แท้ของคุณ คุณต้องเป็นที่สุดของที่สุดของตัวคุณเองก่อน แล้วคุณจะเจอคนที่ใช่คนที่คู่ควรสำหรับคุณเท่านั้น อย่าเอาใครเข้ามามั่ว ระหว่างที่คุณรู้สึกว่าคุณรอใครสักคน อดทนให้มากพอ อดทนรอของดี เพราะของดีนั้นก็รอคุณอยู่เช่นกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักนะคะ โค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรักค่ะ